สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวงานติดตั้งนะครับผมไฟเลี้ยวก้านกระจกนะครับผม ตัวนี้เป็นแบบไฟแบบ sequential light นะครับผมแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวปลั๊กแบบตรงรุ่นนะครับลูกค้าสามารถที่จะติดตั้งได้เองที่บ้านนะครับผมไปถึงก็ถอดตัวเดิมออกนะฮะแล้วก็เสียบปลั๊กตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับผม ตอนกลางวันนะฮะก็จะชัดเจนนะฮะโดดเด่นกว่าตัวเดิมๆที่มาจากรถนะครับผมกลางคืนก็เพิ่มความสว่างไสวนะฮะให้กับตัวไฟเลี้ยวอย่างสวยงามนะครับผมเวลาที่ไม่เปิดไฟตัวโคมจะเป็นสี smoke นะฮะเพิ่มมิติความดุดันให้กับตัวรถอย่างสวยงามนะครับผม นี่นะฮะจะเป็นลูกศรแบบ sequential แบบนี้นะฮะวิ่งตามทิศทางการเลี้ยวของรถนะครับผม อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับตัว Fortuner ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะฮะ Revo ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบันนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ รวมถึงตัว Corolla Cross นะครับผมก็สามารถที่จะติดตั้งได้ด้วยนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แอล เค ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ